สวัสดีครับเมเบิลบางนากม ยี่สิบหก ยินดีต้อนรับครับ ติดต่อส่วนไหนครับ เพื่อความปลอดภัยโครงการตามมาตรฐานแสนสิริ ขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนเข้าพื้นที่ครับ คุณท่านไม่มีข้อมูลในระบบขออนุญาตบันทึกข้อมูลครับ รบกวนแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่สแตมป์ในระบบก่อนออกนอกพื้นที่ และใช้ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขออนุญาตแนะนำเส้นทางครับ คุณท่านขับตรงไปบริเวณ สวนหย่อม คลับเฮาส์เลี้ยวขวามีที่จอดรถ สำนักงานนิติกรอยู่บริเวณคลับเฮาส์ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนออกนอกพื้นที่ครับ มีข้อมูลสแตมป์ในระบบก่อนออกนอกพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย หวังว่าท่านจะประทับใจในระบบความปลอดภัยของแสนสิริ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ